เรื่องที่สองครับ การที่ตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จับมือปืนป๊อปคอร์นนะครับวันนี้ผมขอชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะ เหตุการณ์ที่มีการจับมือปืนป๊อปคอร์นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้ผมขอชื่นชมผบ.ตร.รวมทั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ดำเนินการในการจับกุม มือปืนป๊อปคอร์นที่เขาสารภาพว่าเป็นการ์ดของกกปสนะครับได้รับค่าจ้าง วันละสามร้อยบาท แล้วเป็นการใช้อาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก ซึ่งหัวหน้ากาดกกปสเป็นคนจัดให้ นี่คือการ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเป็นการ ตบหน้านายสุเทพเทือกสุบรรณ และแกนนำกลุ่มกปสที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์ ที่บอกว่าการชุมนุมเนี่ยสงบปราศจากอาวุธเห็นไหมครับ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การจับกุมการให้สัมภาษณ์ก็เป็นที่ประจักษ์ ว่ามือปืนป๊อปคอที่ถูกจับได้ คือนายวิวัฒน์ กับพวกที่ยังจับไม่ได้อีกส่วนหนึ่งครับ ว่ามีการดำเนินการ มีกาดก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม โดยนายมือปืนป๊อปคอและนายวิวัฒน์เนี่ยอยู่ในกลุ่มองค์ดำ เห็นชัดนะครับนี่คือการกระทำที่ผมมองว่า สิ่งที่สังคมเขาสงสัยกับพฤติกรรมของกาดกกปส ที่พกอาวุธ อยู่ไม่เว้นแต่ละวันที่ถูกจับตามด่านความมั่นคงต่างๆรวมถึงการก่อเหตุ วันนี้เห็นว่าการชุมนุมในลักษณะนี้เป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย ขัดต่อรัฐธรรมนูญผมจึงเรียกร้องครับ ว่าประชาชนที่สนับสนุนกลุ่มกปสในขณะนี้ท่านตาสว่างได้แล้ว ว่าวันนี้กลุ่มกาดเหล่านี้มีอาวุธสงครามเป็นกองกำลัง ที่เป็นภัยต่อความมั่นคง นายสุเทพเทือกสุบรรณถูกศาลอาญาออกหมายจับในข้อหากบฏผมอยากให้ผบ.ทบ.เนี่ย และผบ.เหล่าทัพได้พิจารณาเรื่องนี้ด้วย ในฐานะที่เป็นคนดูแลความมั่นคงนะครับ รวมถึงผบ.สูงสุด ว่าปล่อยอย่างนี้ได้อย่างไรนี่คือการกระทบ ต่อเป็นภัยต่อความมั่นคงกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมืองและความมั่นคง ของชาตินะครับ และที่เป็นผลร้ายต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานักลงทุนนานาชาติ ผมอยากให้ผบ.ทบ.เองท่านออกมา ให้ความเห็นในเรื่องนี้รวมทั้งดำเนินการเรื่องนี้ในฐานะที่ดูแลความมั่นคงนะครับ ปล่อยเรื่องนี้ไว้ไม่ได้ครับ ว่ากองกำลังลักษณะนี้ชัดเจนนะครับ มันชัดเจนเป็นที่ประจักษ์วันนี้ตำรวจ จับมาได้ ผู้ต้องหาก็สารภาพ ปรากฏเป็นข่าวเป็นคราวเพราะนั้นเรื่องนี้ ผมจึงอยากให้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ดำเนินการเรื่องนี้ไม่งั้นจะถูกมองว่าท่านเลือกปฏิบัตินะครับ อย่าอ้างว่าเป็นเรื่องของตำรวจมันต้องมีการ ป้องปราม ในเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความมั่นใจในหน่วยงานความมั่นคง